สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาทำกิมจิ โดยวัตถุดิบมีดังนี้ ผักกาดขาว แครอท ต้นหอม หัวไชเท้า เกลือ น้ำตาล และโคชูจัง ทำการหั่นผักกาดขาวเป็นชิ้น ล้างน้ำให้สะอาด แล้วนำมาแช่น้ำเกลือเป็นเวลา 3 ชั่วโมง ต่อมาทำการหั่นหัวไชเท้า แล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาด และนำมาแช่น้ำเกลือเป็นเวลา 3 ชั่วโมง เมื่อครบ 3 ชั่วโมงแล้วนำผักกาดขาวและหัวไชเท้ามาล้างน้ำให้สะอาด ขั้นตอนต่อมาทำการหั่นต้นหอม แล้วขูดแครอทเป็นเส้นๆ ทำการปั่นกระเทียม ทำการใส่แครอท โคชูจัง 2 ช้อนโต๊ะ กระเทียม ต้นหอม น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ และหัวไชเท้า หลังจากนั้นขยำรวมกัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ให้นำผักกาดขาวมาใส่ ขยำรวมกันอีกครั้ง เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดี หลังจากนั้นเก็บใส่กล่อง แค่นี้เราก็จะได้กิมจิอร่อยๆ ไว้ทานกันแล้วค่ะ